เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ครับเครื่องเทอร์โบ รถเก่านอก เครื่อง ที หก ครับมีเทอร์โบ พวงมาลัยเป็นโรเตอร์นะขาหน้า แซด เอฟ เป็นกระบอกใต้หม้อน้ำแหละ นะ นี่เพลาหน้า แซด เอฟ เขาเขากดได้ปกตินะฮะ เครื่อง ที หก เทอร์โบนะฮะแหวนแหวนโบ เป็นเทอร์โบโรงงานนะฮะประมาณเก้าสิบห้าแรงม้า ยางยางใช้ได้นะครับยาง ยางโอเค ตู้ หุ้มมุมหนังให้แล้วนะครับ บอก โอเค ชุดล่างมีลำโพงให้ด้วยฮะ ยางใช้ได้ครับยางโอเคอยู่ ทะตีจับ ราคาสามแสนเก้านะครับ เช็คระบบ ตามสีให้แล้ว เครื่องดีนะครับเกียร์เข้าได้ปกติไฮดรอลิกขึ้น ยางใช้ได้ครับสี่เส้นไม่ต้องเปลี่ยน ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยในราคาสามแสนเก้าหมื่นบาทนะครับรถเก่านอก เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์เนี่ยกันนึกถึงว่าเจ็ดหกหนึ่งศูนย์นะครับเหมือนกัน ต่างกันที่เอ่อ ค้างหมูแล้วก็ชุดฝาครอบมันมันจะสูงกว่าแล้วก็ถังน้ำมันจะอยู่ข้างบน เครื่องเกียร์ท้ายเหมือนหกหนึ่งศูนย์เหมือนเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ครับ ใช้อะไรตัวเดียวกันเหมือนกันต่างกันที่ค้างหมูตัวนี้จะยื่นยื่นมาข้างหน้ามากกว่า แล้วก็ขาตู้จะสูงกว่า ถังน้ำมันจะอยู่ข้างบนนะครับ รุ่นนี้เมื่อก่อนสี่แสนกว่านะครับ ตรงนี้ราคาลง ตอนนี้ยางโอเคไล่รอบให้แล้วนะครับเผาเผาหน้านี่ปลดปลดออกนะครับเวลาวิ่งจะไม่หอน ถ้ารถเผาไม่ปลดเวลาวิ่งมันจะหอน สำคัญนะครับในเวลาซื้อรถถ้าเลือกซื้อเผา แซด เอฟ ต้องดูเผาหน้าว่าปลดได้ไหมนะครับ ข้อเสียมันคือมันปลดไม่ค่อยออกครับ แซด เอฟ ถือว่าในราคานี้เล่นเล่นเล่นได้ครับ ถือว่าคุ้มเงินคุ้มราคาอยู่ ช่วงช่วงล้อนี่มันจะยาวหน่อยมันก็จะแรงกดแรงไถก็จะดี คือไปลากผานเจ็ดผานสามโอเคนะครับ ใช้ได้ เพราะว่ารถรถเก่านอกนี้เขาจะไม่ไม่ได้ใช้งานไถครับลากจูงส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยโทรมนะครับ